สรยุทธคืนวงการกราบรูปพ่อแม่เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ จากกรณีที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่านายสรยุทธสุทัศนจินดา อดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้รับการพิจารณาโทษออกจากเรือนจำตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หลังจากนี้เองก็ต้องติดกำไล อี เอ็ม เป็นระยะเวลา สิบสี่ เดือน ซึ่งหลังจากได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำก็มีแฟนคลับ และเพื่อนพี่น้องมาต้อนรับกันอย่างมากมายค่ะล่าสุดทางด้านของสรยุทธสุทัศนจินดากลับมาออนไลน์ในโลกของโซเชียลมีเดียอีกครั้ง โดยมีการโพสต์ภาพผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัว ขณะที่กำลังไหว้รูปภาพของคุณพ่อคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว โดยการเอามือมาลูบที่หัวเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต ต่อมาทางด้าน เฟซบุ๊ก สรยุทธสุทัศนจินดา กรรมกรข่าวได้มีการโพสต์คลิปเก่าตนเอง ขณะที่กำลังดำเนินรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าวันนี้ผมได้รับอิสรภาพออกจากเรือนจำ ได้รับรู้ว่ายังมีคนรอคอยการกลับมา กลับมานับหนึ่งใหม่ กลับมาทำงานที่ผมรักอีกครั้ง กลับมาหลังจากต้องห่างหายไปกว่า ห้า ปี ขอบคุณในทุกกำลังใจ ดีใจที่ไม่ลืมกันนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาอัปเดตในวันนี้ค่ะ หากครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไร เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ